สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะที่ทุกคนฝากคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความฝันเอาไว้มาตอบให้แล้วนะคะ อันนี้หยิบยกมาจากในช่องนะคะบ้านสีแดงนะคะของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ฝันว่าตัวเองตั้งครรภ์ในหลายๆคู่มือมักจะทำนายทายทักไปในทิศทางว่าอาจจะได้รับเรื่องราวเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหยิบยกเล่มนี้มาเป็นตัวอย่างก็แล้วกันนะคะ ฝันว่าเห็นหญิงตั้งครรภ์ก็ตาม ฝันเห็นคนตั้งครรภ์ก็ตาม หรือฝันเห็นว่าตัวเองตั้งครรภ์ก็ตามในหลายๆคู่มือนะคะ จะมีความหมายคล้ายๆกันคือ จะเกิดเรื่องเดือดร้อน หากมีคนรักอยู่ อาจจะต้องเลิกคบหา เพราะว่ามีมือที่สามมายุแยง ยิ่งถ้ามีคู่มั่นจะแต่งงานอยู่แล้วอาจจะเกิดระหองระแหงขนาดหนัก เลิกล้มงานแต่งไปก็มี ควรมีสติและตัดสินปัญหาด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์หรือหูเบา ไม่งั้นเดือดร้อนแน่ๆ เลขเสี่ยงโชคค่ะ ก็ตามนี้เลยนะคะ สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ เก้า หก สอง สาม สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แต่ในหลายๆคู่มือเขาจะให้เป็นเลขศูนย์เด่นมากๆนะคะ แต่คุณก็คงต้องใช้โชคชะตาเนี่ยแหละค่ะ ใช้บุญหนุนเอาละค่ะว่าการเสี่ยงโชคของคุณศูนย์ประกบกับเลขอะไรแล้วสมหวังนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ความฝันมันมีแยกย่อยอีกนะคะว่าฝันวันไหนต่อให้คุณฝันว่าคุณตั้งครรภ์ก็ตาม คุณก็ต้องดูด้วยว่าคุณฝันวันไหน ถ้าเกี่ยวกับตัวเราคือการฝันวันเสาร์ และช่วงของความฝันนะคะ ก็มีการแบ่งเป็นช่วงๆด้วย และฝันที่แม่นยำก็คือฝันช่วงที่เราหลับลึกนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ คงต้องดูด้วยว่าคุณฝันวันไหนด้วย อย่างที่บอกค่ะ ความฝันอาจจะมาได้หลายเส้นทางค่ะหนึ่ง อาจจะมาจากจิตใจเราว้าวุ่น สอง เรากำลังคิดมากเรื่องอะไรอยู่ สาม เราดูอะไรก่อนนอนหรือเปล่านะคะ หรือสี่ ตัวเรากังวลอะไรเกี่ยวกับสุขภาพหรือเปล่า และสุดท้ายค่ะ ถ้าจะให้เป็นความฝันแบบที่เกิดนิมิตจริงๆ ต้องหลับลึก และถ้าอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับตัวเราหรือเปล่า ต้องฝันวันเสาร์เท่านั้นค่ะ นี่คือภาพรวมของการมาตอบคำถามให้น้องท่านนี้แล้วนะคะ ดังนั้นนะ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับความฝัน ฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะ ฟังไว้พอเป็นแนวทาง ก็ส่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คอมเมนต์กันเอาไว้ด้วย เดี๋ยวมาทำคลิปตอบให้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มีโชคมีลาภนะคะ